โอ้ อืม อร่อยมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Welcome back to my channel นะคะ เย้ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่บีมตื่นเต้นมากๆ เราคิดว่าแบบทุกคนจะต้องสนุกไปกับบีมแน่นอนนะคะ คือหลายๆคนน่ะน่าจะได้ดูคลิปบีมก่อนหน้านี้ตอนที่บีมไปเที่ยวที่เกาหลีนะ แล้วก็แบบ คือจริงๆอ่ะเกาหลีเป็นประเทศที่บีมชอบมากๆ แล้วบีมก็ไปบ่อยมากๆ คือหลายๆอย่างคือบีมอินมากๆ แต่ว่าเรื่องที่อินที่สุดนะคะ ก็จะต้องเป็นอาหารเกาหลีแน่นอน คือหลังจากที่บีมกลับมาจากเกาหลีใช่ปะประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะบีมยังรู้สึกแบบเฮ้ยอยากกินอาหารเกาหลีอยากกินนู่นอยากกินนี่อะไรอย่างนี้อยู่เลยนะคะ พอพูดถึงอาหารเกาหลีนะคะบีมเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะจะต้องนึกถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเกาหลีที่ทุกคนจะต้องมีติดบ้านหรือติดตู้ไว้แน่นอนนะคะ แล้วล่าสุดก็คือท่าดา นี่เลยเห็นกล่องใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นอะไรไปไม่ได้นะคะ คือบีมเพิ่งได้ Buldak Advent Calendar สองพันยี่สิบสาม นะคะ จากแบรนด์ซัมยังนะคะบีมว่าหลายๆคนน่ะน่าจะคุ้น packaging กันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าโด่งดังมากๆจริงๆสำหรับแบรนด์นี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าน้องเขาคืออะไรบีมตื่นเต้นมาก จะบอกว่าจริงๆ Advent Calendar นะคะ คือพิเศษมากๆเลย เพราะว่าทางแบรนด์ซัมยังนะคะ เขาตั้งใจทำอันนี้ออกมานะคะ เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสในปีนี้เลยนะคะมาบีมจะพามาดูแบบละเอียดใกล้ๆนะคะ ก็คือจริงๆเนี่ย Advent Calendar ของเขานะคะ ก็จะมีช่องทั้งหมดอ่ะ ยี่สิบสี่ ช่องให้เราสุ่มนะคะ ในแต่ละวันในเดือนธันวา ก็คือจะเป็นตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสี่ ก็คือเป็นวัน Christmas Eve นั่นเองนะคะ ให้เราอ่ะลุ้นว่าของขวัญในแต่ละวันที่เราจะได้อ่ะคือจะเป็นอะไรบ้างนะคะบีมรู้สึกว่าเป็นกิมมิคเล็กๆที่แบบมันน่ารักมากๆจริงๆ แล้วคือเราก็จะได้แบบลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นไปในทุกๆวันนะคะ ก็คือเดี๋ยวบีมจะเริ่มมาตั้งแต่วันแรกนะคะ วันที่สองเดี๋ยวบีมจะเปิดให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเราจะได้รสอะไรบ้าง วันแรกที่บีมเปิดมานะคะ ก็คือจะเป็นรสนี้เลย อันนี้ก็คือจะเป็นรส
ซัมยังบูลดักสูตรเผ็ดคูณสอง
จริงๆคือแบบหลายๆคนน่ะน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าแบรนด์ซัมยังเนี่ยเขาดังมากๆเรื่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนาะ วันที่สองนะคะที่บีมแกะออกมาเนี่ยก็คือจะเป็นรส Black Bean Sauce Ramen ทุกคนอันนี้ก็น่ากินเหมือนกันน่าจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวบีมแกะให้ดูนิดหน่อยละกันทุกคนจะได้แบบรู้ไปคร่าวๆนะคะ แต่ว่าจะไม่สปอยหมดนะ อยากให้ทุกคนอะไปเล่นสนุกกันเอง ว้าว อันนี้คือเป็นซัมยังราเมงรส original นะคะ นี่หน้าตาแบบนี้ บีมจะมาลองสามรสนี้บีมเปิดมาแล้วเจอพอดีนะคะ ก็คือจะเป็นรส Black Bean Sauce Ramen อันนี้จะเป็นรสคาโบนาร่าแล้วก็อันนี้จะเป็น Cheese Hot Chicken Flavors นะคะ น่ากินมากทุกรสเลย มาแล้วนี่นะคะก็คือหน้าตาของน้องซัมยังของเรานะคะ ทุกคนน่ากินทุกรสเลยจะเป็นรสคาโบนาร่า black bean sauce นะคะแล้วก็เป็นรสชีสนะคะ แล้วบิมก็มาใส่ท็อปปิ้งเพิ่มทุกคนคือมันน่ากินมาก ของคาโบนาร่าบิมใส่เป็นเบคอนไข่แล้วก็ black bean sauce บิมใส่เป็นไก่บาร์บีคิวนะคะแล้วก็อันสุดท้ายชีสบิมใส่เป็นไส้กรอกทรัฟเฟิลนะคะแล้วก็โปะชีสลงด้วยนะคะแล้วก็เป็น sprinkle on top แบบนี้นะคะน่ากินมากเดี๋ยวมาชิมกัน ขอเริ่มด้วยรสแรกก็คือรสคาโบนาร่าจริงๆแล้วเป็นรสโปรดของบีมอยู่แล้วคือบีมชอบกินรสนี้มากๆ อืม อร่อยมาก อร่อยแบบมากๆใครที่ไม่กินเผ็ดนะคะก็คือกินได้ อืม รสคาโบนาร่านะคะก็คือจะมีความแบบว่าเผ็ดๆนิดนึงแต่ถือว่าไม่เผ็ดเราก็จะมีความหอมๆของคาโบนาร่านะคะยิ่งกินกับไข่อะคือฟินมาก อืม มันแบบมันมันนัวๆมาชิมรสที่สองกันนะคะก็คือ black bean sauce ของเรานั่นเองกับไก่บาร์บีคิว รสนี้นะคะก็คือจะมีความแบบคล้ายๆจาจังคือจะไม่เผ็ดเลยแล้วก็จะมีความติดเปรี้ยวนิดนึง รวมๆแล้วคือกลมกล่อมมาก แล้วก็มาชิมรสชีสกันนะคะเอาจริงบิมเชื่อว่ารสชีสอันเนี้ยเป็นรสโปรดของใครหลายๆคนเพราะว่าดังมากคือน้องบิมอะ บิมเห็นน้องบิมกินอันเนี้ยตั้งแต่เด็กเลยอะ โอ้ อืม อืมอร่อยหอมชีสมากอันนี้จะมีความเผ็ดขึ้นมาหน่อย อ่ามาแล้วนะคะ เมื่อกี้บีมก็ได้ไปเติมลิปมานะทุกคนเพราะว่ากินอร่อยมาก ใครที่ดูบีมแล้วอยากกินตามบีมนะคะ คือคลิปเนี้ยบีมตั้งใจมาแจกให้ทุกคนได้ฟินไปกับบีมเลยนะคะ ก็คือทั้งอร่อยทั้งใจฟูนะคะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่สามารถเล่นกับครอบครัวกับเพื่อนหรือกับแฟนก็ได้นะกติกานะคะ ก็คือเพียงทุกคนคอมเมนต์รสบูดักที่ชอบ แล้วก็บอกว่ากินวันไหนถึงจะดีที่สุดนะคะ ตอบทั้งสองคำถามในหนึ่งคอมเมนต์เลยนะทุกคนเดี๋ยวบีมจะ example ให้ดูนะคะ ก็คืออย่างบีมอย่างเงี้ยบีมก็จะตอบว่าบีมจะเลือกรสคาโบนาร่าแล้วก็จะเลือกกินในวันหยุดพร้อมดูซีรีส์ไปด้วยนะคะ ก็คือเป็นวันที่ดีที่สุดอะไรประมาณนี้นะคะ คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะทุกคนบีมอยากอ่านคอมเมนต์ของทุกคนเลย แล้วก็เดี๋ยวบีมจะ pin คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ให้ทุกคนอ่ะเข้ามาตอบในคอมเมนต์ที่บีม pin ไว้ได้เลยนะร่วมเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะทุกคนแล้วก็หลังจากนี้อีก เจ็ด วันนะคะ นับตั้งแต่วันที่คลิปโพสต์เดี๋ยวบีมจะมาประกาศรางวัลภายใต้คอมเมนต์นี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะ pin คอมเมนต์ของผู้โชคดีไว้ด้วยโอเคเดี๋ยวบีมขอไปทานต่อแล้วนะคะ ยังไงก็ Merry Christmas and Happy New Year ทุกคนล่วงหน้ากันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย